สวัสดีครับนะพบกับผมชาติไสล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้วันหยุดครับ ออกมาหายิงปลาหากับข้าวกัน ก็มาที่เดิมครับ แต่นี่จะเป็น แม่น้ำนครนายกครับ ตัดออกจากแม่น้ำบางปะกง วิ่งไป นครนายกครับ ก็พรุ่งนี้เคยมายิงรอบนึงครับ แล้วเชือก ที่มัดตูดลูกดอกครับ หลุดยิงปลาแรดไป วันนี้จะมาแก้มือครับโอ้โหเป็น เกือบ2 เดือนแล้วครับเนี่ย ว่าน่าจะเกินนะมั้งที่ไม่ได้มา โอเค น้ำกำลังสวยครับ แล้วขออนุญาตนั่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชาติสายล่าพันปลาสุโขทัยให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูหมายครับ นี่ครับหมายเราวันนี้ เป็นพุ่มแบบนี้ครับ มีกิ่งไม้ยื่นลงไป ก็ ค่อนข้างจะรกเอาเรื่องอยู่ครับ ตรงนั้นมันจะรกหน่อย ผมจะนั่งตรงนี้ครับ ก็ยิงได้กว้าง โอเคขออนุญาตนั่งเลยดีกว่าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แรดครับอุ้ย เกือบ อย่าไปไกลครับอย่าไปไกล ลก อุ้ยนึกว่าจะไม่มีตัวมานะ ขาตั้งกล้องก็หักนะครับตอนนี้เลยต้องใช้แบบ ขาตั้งกับพื้นแล้วนะครับ โอเคอยู่แล้ว ต้องลงไปเอานะครับ โอ้ กิ่งหัก โอ้โห เกือบครับ เกือบหน้าทิ่มไปแล้ว ไปเอามันยังไง โอ้ย ไม่เล็กครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ เป็นการเอาที่ทุลักทุเลครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูปลาครับไม่รู้ช็อตจริงจะเห็นป่ะนะครับ ไม่น่าจะใช่ปลาประจำพุ่มครับอยู่ๆก็ว่ายเข้ามาดูครับ ดีนะครับ ปี200ไม่งั้นมีเสียวครับตัวนี้กิ่งไม้เยอะมาก ไอ้ครับ เข้าตาไปดีนะครับ โทษทีครับ ที่มันโหดร้ายไปหน่อย ใส่ gripper ดีกว่าครับตัวใหญ่ นี่ครับ โทษทีครับ ตาพอดีครับ เป๊ะเลยครับ ทะลุออกนี่ครับ นี่ครับ ดับตาซ้ายไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับลองชั่งดู ว่ามีเกือบ3ครับ เดาครับ เดาว่ามันใหญ่ไว้ก่อน โอ้โห เป๊ะเลยครับ3 โล เป๊ะๆเฮ้ย หัวโหนกมาเลยครับนี่ ใหญ่จริงครับนี่ สะใจครับผมนี่ โอเคครับขออนุญาตนั่งยิงต่อไม่รู้จะมีมาไหมครับพุ่มแตก แต่จะลองนั่งดูครับ โอเค อยู่ครับตัวนี้ สวย นี่ครับแล้วก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ ก็มา ชมผลงานที่บ้านอีกทีนึงครับเนี่ยปลาแรดแม่น้ำปลาจีนไม่ใช่แม่น้ำปลาจีนเนี่ยวันนี้แม่น้ำนครนายกครับ ไซส์ที่วัดได้ก็3 กิโลครับพอดีเป๊ะนะครับ วันนี้มาดูความยาวครับ55 เซนครับ ค่อนข้างใหญ่ครับตรงนี้ กว้างประมาณ22 เซนครับ โอ้โห มีไซส์ตัวครับ นี่ครับ มันตับเลยครับ เดี๋ยวลองให้ดูตัวเต็มอีกทีนะครับ นี่ครับ และ3 กิโลครับ ไซส์ใหญ่เต็มจอเลยครับวันนี้ โอ้ ดูตัวครับโอ้ย 50% นะครับเมื่อกี้ ปวดแขนเลยครับยก ดูดิ ใหญ่ครับ ยิงเข้าตาครับ โผล่ขึ้นมา อ่ะ คางครับ ไปดูตัวเต็มๆครับ ใหญ่ครับ โอ้ งั้นก็ฝาก นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง พรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นของผมด้วยนะครับ ก็จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปถ้าเกิดมันได้ตัวนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตทำปลากันครับ แค่นี้พอนะครับหลายมื้อครับกับข้าว ปลาธรรมชาติครับปลาแม่น้ำ นี่ยังไงก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ